เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้าว
ที่แม่ครัวบุกครัวตั้งแต่เช้านะ
สวัสดีครับเข้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธินะแล้วก็คนบ้าเห็ดในเอฟ
ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับมา อาหารกันนะฮะ
ซี
ตัวร้อนนะพวกนี้
เราก็จะมา
เช้านี้ก็จะเป็นหนึ่งเมนูเด็ดนะแล้วก็เมนูเดียว
ทานข้าวนะเมนูเด็ดนะ
มามาดูใกล้ๆนิดนึง
ร่วมกันนะท่านผู้ชมโอ้
นี
ใส่ถ้วยเลย
่ต้มขาหมู
ต้มคูมา
อืมเดี๋ยวไปเอาน้ำปลาให้ก่อน
มา
อ่าน้ำปลามาด้วยโอ้โห
กินเลยดีกว่า
เอฟ ซี ดูดิ ต้มขาหมู
เนี่ยพี่แดงไม่ได้กินข้าวต้มไม่ได้เนี่ยเปื่อยมาก
อืม
แล้วก็เป็นน้ำต้มน้ำซุปเหมือนกัน
ก็นึกถึงเพลง
เราก็จะมาทานข้าวเมนูเด็ดเนาะ
โอเค
ฝีมือนะครับน้องไอซ์
ไป
พี่นะกล้องผมเห็นผมไหม
โอ้เห็นนะ
ส่วนใหญ่มันถ่าย
โอ้วันนี้แดดดีเนาะ
ถ่ายติดแต่ตัวนะไม่ค่อยเห็นหัวเท่าไหร่
อืม
วันนี้แดดดีมากเลยนะ เอฟ ซี เพราะว่าเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อเช้าผมตื่นเช้ามาโอ้หมอกเต็มเลย
หน้าหนาวแดดมันจะแดงแบบนี้วะ
ใช่
อ๋อ
หน้าหนาวแดดแรง
ไอ้ยา
แดดตลอดทั้งวันวันนี้พวกเจ้าต้องเอารถเข้าไปในร่มไม้แล้วล่ะ
ผมว่ามันยังไม่หนาว
ไม่งั้นมัน
ผมเดี๋ยวผมต้องชาร์จแบตไว้ก่อนกลับมาตอนเย็นต้องชาร์จแบตก่อนเพราะถ้าไปจอด สามสี่ วันนี่เดี๋ยวสตาร์ทไม่ติด
เนี่ย
วันนี้ก็หลายวันแล้วไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่า
อืม
มั่วแบตเสื่อมอยู่
นั่นแหละก็อร่อยไป
ที่จอดตรงนี้ความหมายคือมันใกล้ที่ชาร์จแบตครับพี่จะเสียบชาร์จไฟง่าย น้องไอไปไหน
ห้องน้ำหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเค ไป
ฮะเอาพูดอะไร
ฮะคือใคร
เอาพูดอะไรนะ
น้องไอ้เอาดิ
กินข้าวแล้วพี่
กินก่อนเหรอ
กินก่อนกินเลย
เมนูนี้รอคอยมานาน แต่กินบ่อยไม่ดีเนาะมันจะอ้วนเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลย เอฟ ซี จิ้มลงไปเนี่ยเนื้อหลุดออกจากกระดูกเลย
เหรอ
อืม อันเนี้ยน้องไอบอกว่ามีสี่ขา เราเลยตักมาคู่ละขา
เหรอ
ยังเหลืออีกขาหนึ่งถ้าหากว่าพี่นายกินอันนี้หมดอันนั้นก็เป็นของพี่แดได้
เก็บ อืมอืม
อืมไม่หมดหรอกอันนี้ก็กินด้วยกันได้อยู่อันนี้ผมใช้ช้อนกลางเนาะเผื่อไว้เหลือไว้กินต่อ
ไม่เผื่อ
อือฮึ
วันนี้พี่นายก็จะ
เหลืออีกหนึ่งขาเราอาจจะตักไป
โอ้โหหันไปกำลังจะคุยกับกล้องอารมณ์ จัดการให้ดูเลยเออ
อืม เดี๋ยวขออนุญาตชิมน้ำจิ้มก่อนนะพี่ เพราะว่าขาหมูเนี่ยทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ
วันนี้ขาดพี่แดไป
อืม
ตอบคอมเมนต์ก่อนเอฟซีแป๊บนึง
หยอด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 
ถ้าเป็นแจ่วขมจะอร่อยมากเลย
ใช่ นึกถึงพี่บ่าวเลยพูดถึงแจ่วผม
อืมพี่บอกไม่มานะคนนี้
ปกติเวลานี้พี่บ่าวมาใช่ไหม
ลงไปทำอะไรเมื่อคืนนี้
เสียงงูกินเขียด
อืมใช่ป่ะ จะโดนหลอกหรือเปล่า ชิมก่อน อืม
ผมชอบมากเลยเนื้อมัน มันหลุดออกจากกระดูกดีนะพี่เปื่อย
ร่อนเลยค่ะ อืม
เนื้อขาหมูนี่เราทำสเต็กได้ไหม
มาพี่เบา
สเต็ก
น่าจะได้นะ
เหรอ
ต้องเอาเป็นเขาเรียกสันคอ
ไม่ได้กินหลายปีแล้วเนี่ย
สเต็กหมู
ใช่ ต้องเป็นเนื้อติดมันนิดหน่อยเนาะ มันมันแซมอ่ะ
อื้อหือไม่ต้องออกแรงเลย
มันก็กินแล้ว
นะใช้ช้อนเจาะก็หลุดหมดแล้ว
อืม
เนื้อ
เข้าปากไปจะไม่ได้รสชาติเลยละลายแล้ว
อันนี้ เพราะว่าผม เมื่อคืนผมตั้งเวลาตุ๋นไว้สี่ชั่วโมงใส่ถาใส่ไฟไว้อ่ะ
เหรอ จริงหรือเปล่าไม่ใช่น้องไอซ์เราทำตั้งเวลา
ใช่ ผมใส่เวลาไว้เพราะว่าถ้าใส่ฟืนเยอะมันจะอยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงกลัวว่าน้ำจะแห้ง
มีการตั้งเวลาด้วยนะ เอฟ ซี ความจริงแล้วเขาคือเชฟ
อืม ผมไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะ
นะเชฟจากใต้
นี่ผมอุตส่าห์พูดเบาๆไม่ให้ เอฟ ซี ได้ยินนะเนี่ยว่าผมเคยเป็นเชฟ
อืม เอฟ ซี ได้ยินหมดแล้วมาอยู่นั่นอ่ะ
เอ้าเราลืมว่ามาอยู่ตรงนี้โอ้โห เอฟ ซี ได้ยินหมดเลย
เชฟตัวจริงคือพี่เอก
อืม อ้าวเผยอีกแล้วเผยอีกคนนึงแล้ว
อืม
เผยกลางวงข้าวไปแล้ว
อืม
พี่เอกเคยทำงานเชฟมาก่อน
เหรอ เราต้องไปขอชิมฝีมือสักครั้ง
ใช่
แล้วล่ะ
พี่นายเผยแล้วนะครับ เอฟ ซี พี่เอกเคยทำงานเชฟเราต้องไปเป็นลูกมือให้พี่เอกนะ จะได้วิชา เกี่ยวกับการทำกับข้าวเนาะ แกเป็นเชฟอาหารอะไร
เชฟในโรงแรมไม่รู้อาหารอะไรอ่ะ
อ๋อเคยเป็นเชฟโรงแรม อู้อย่างนี้เราต้องไปสัมภาษณ์พี่เอกแล้วล่ะ
อืม
อ๋อผมจำได้ ที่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 เสิร์ฟนะใช่ไหม
อืมเสิร์ฟเสิร์ฟตัวมื้อนั้นนั่นปะ
เชฟ ใช่
อืม
ผมว่าอยู่ผมเข้าโรงแรมตอนนั้นเห็นหน้าคล้ายพี่เอก
เข้ากับใคร
ไปเรื่อยแล้วทีนี้ เอฟ ซี
ตอนไปพักที่โรงแรมเหรอ
น้องไอ้ไม่เห็นรู้เรื่องเลย อืมอย่างเงี้ย
แกพักแกเป็นโรงแรมไหนนะ
โรงแรมมีตัวไปพักเหรอ
เหรอ
อืม
วันนี้ก็จะขาดพี่แดไปหนึ่งคนนะครับพี่ เนื่องจากยังลุกไม่ไหว โดนหนักครับเมื่อวานโดนหนัก ไปหาเห็ด
มันหนังมันหนัง
หาหาเห็ดต่างถิ่นครับผม
อร่อย
อืมบอกแล้ว
เลยไม่รู้จุดว่าตรงนั้นมีแตนอยู่
อย่าไปต่างถิ่นน่ะ
เจ้าที่แรง
เจ้าที่น่าจะแรงด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ โดนไปหลายสิบตัวครับ
แกบอกว่าจุดนั้นเนี่ยคนอื่นไม่เข้าแต่แกเข้าแกบอก
ใช่ ใช่ คนอื่นก็รู้ไง
ใช่แกบอกไว้แล้วเลย บอกเราว่าได้เห็ดมาเต็มเลย เยอะมากเลยแต่ไม่หาลงมา
จุดนั้นอ่ะคนอื่นเขาเห็นอยู่ว่ามีเห็ดเดี๋ยวเขาไม่ไปเอาเพราะเขาเห็นรังแตนใช่ไหมพี่
ใช่แต่คือ
พี่แดเห็นเห็ดก็เอาเลย
ใช่
ไม่สนใจรังแตนเลย
ใช
อืม่ เดินดูรังแตนเลย
เอาตัวอะไร มันอร่อยเนาะแต่ถ้ากินบ่อยน่าจะอ้วนเนาะ
ใช่
อืมกินบ่อยจะอร่อยมากกว่านี้
นานๆทีโอเคอยู่เนาะ
อืม
พอมื้อเช้าเป็นมื้อที่ต้องการพลังงานเยอะนะเราก็เลยต้อง รังสรรค์เมนูที่ทำให้เจริญอาหารได้สิ
ไปลง
บอกอาหลง เข้าไปดูซิ
เห็นไก่ตัวนั้นที่ขันกลางคืนวันนั้นหายไปแล้ว ไม่ขันแล้วเมื่อคืน
หมดต้นละ
น่าจะไม่รอดแล้วล่ะ
ทำทางนี้เหรอ
อืมน่าตอนนั้นแหละ ไก่ไปไปไปขันหัวค่ำ
อืม นั่นไง
อืม
พูดถึงขันเลย
ตรงนี้แหละ
นั่นไง
มันเปลี่ยนเวลาเถอะ
เราอยู่นี่เราอยู่นี่เรายังไม่ตาย
อืม
กลางวันได้อยู่ ตอนประมาณทุ่มสองทุ่มนี่มันไม่ได้นะ
มีกระดูกมา
แทะกระดูกเหรอ
อืมมันมันเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
สุกง่ายเนาะ
เนื้อมัน
อืม
ลืมดูเลยว่าข้าวเป็นยังไงบ้าง ข้าวกินได้ไหมทุกคน
ได้ได้ได้อืม
เพราะว่านี่ผม
เชฟจากใต้อีกแล้ว
อีกแล้ว อีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อืม
ลืมเลยครับทุกทีว่าผมเป็นคนดูน้ำในข้าวอ่ะนะ
อืม
ทุกคนข้าวเป็นไงบ้างสุกไหม
อืม
สุกสุกสุก
อร่อยอร่อย
สุกอยู่เนาะ
ใช่
รู้สึกว่ามันเป็นเม็ดสวยดีไหม
อืมสวยสวยสวย
เนอะ ต้องชมด้วยเนี่ย
อืม
พรุ่งนี้ถึงให้อีกนะ
เพราะว่าตอนแรกน้องไอเอาข้าวใส่หม้อไปแล้วใส่น้ำใส่อะไรเรียบร้อยกำลัง
อืม
ได้ก็วัดดูแล้วนะ
กำลังทำอยู่แบบนี้นะ วัดทุกจุดเลย ผมก็หันมาเห็นพอดีก็เลย
ใช่
เดินมาดูให้นะ
ดีมากเลย
ถึงขั้นเอาตลับเม็ดมาวัดเลยเหรอ
ใช่
ใช้นิ้วใช้นิ้ว
เป็นนิ้ว นึกว่าเอา
ก็เลยเดินมาเอาน้ำออกไปหนึ่งแก้วนะพี่ก็
อืม
ปรากฏว่าข้าวเป็นเม็ดสวยพอดี กินได้ครับ
ถ้าไม่เอาออกหนึ่งแก้วอาจจะพอดีแบบนุ่มเลยก็ได้
อืม อือหือ แล้วผมชอบผมชอบแบบนี้นะ
นะ
ใช่
ชอบแบบแข็ง
อย่าให้เขาได้ทำกับข้าวเชียว
เพราะว่าผม ตั้งแต่ผมหุงข้าวมาผมไม่เคยใช้นิ้ววัดนะสิ
อือหื
ๆแค่ในวัด
ส่วนใหญ่ผมจะตักเอียงดูเองดูดูด้วยสายตา
อ
ก็อะไรเนี่ย ช้อนนิ่งด้วยเหรอ
เอาเหรอ
โอ้โห เละ
พูดเพลิน
พูดจนลืมเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ก็ปรากฏว่ากินได้ครับข้าวหม้อนี้อร่อยด้วย มีความหอม
เดี๋ยวชุดเจ้าเหงาเติมสมัคร
เบิ้ม
โอ้โหนี่เห็นไหมผมหุงข้าวพี่นายกินสองจาน
ยังอยู่ข้าวอร่อยเลย
อืมไม่ธรรมดานะเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
มีคนขัด
เมียไม่
เมียไม่อยู่
เมียไม่อยู่
อือหื
อื
อ
ม
กินอะไรก็อร่อย
ผมว่าจะไม่พูดแล้วนะ
การตรงจากพระเจ้านั่นน่ะ
ใช่
อืม ผมสังเกตดูสองมื้อแล้วนะ
แบบว่า
เมื่อวานตอนเที่ยงด้วย
เหรอ
เมื่อวานก็ที่บาทนะ
อืม
นี่พอดีว่าเพื่อนๆยังกินไม่หมดในดีก็เลยแบบกลัวเหงา
ใช่
เลยเติมให้หน่อย
อืมแปลกๆนะพี่ เวลาพี่แดงไม่มากินข้าวด้วยพี่นายเจริญอาหารดี
เหรอ อ่ะเหลืออีก
ผมพูดพูดเหมือนพี่บ่าวนะพี่บ่าวพูดคำนี้
ยังไม่ได้ ยังไม่ถึงสิบนะ แค่แค่เก้าสี่สิบเอง
เหรอ
ก็ท่านี้นะ เอฟ ซี
ก็เป็นบรรย